เกมนี้อ่ะ bet ต่ำสุดมันจะอยู่ที่10 บาท แล้วมา50แล้วมา100เลยนะ มากสุดน่าจะประมาณ 5,000 มั้งนะ โอ้โห 5,000 ใครจะเล่นวะโคตรเยอะเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ โคตรงง คืออะไรอ่ะ เกมโบนัสมา แม่งมาพร้อมกันสามลูกแบบนี้เลยเหรอวะ ยินดีด้วยคุณชนะโบนัสเกม แล้วไงอ่ะ กดคลิกเปิดเหรอ แล้วเราก็ต้องมากดไอ้นี่อีกใช่ไหม กดแลกเหรอ อ้าว แม่งมาโดนทุกแถวเลยอ่ะ ดูดิ ไข่เต็นฟอร์แตกแล้วอ่ะทุกคน ดูดูดู นี่ แตกแล้ว แถวละ50 50 ชนะรางวัลสูงถึง5ถึง10 เท่าเลยนะ ได้5,000อ่ะ โอ้โห งงไปดิ งงไปดิ ได้5,000เลยนะ โอ้โห อันนี้คือการเข้าเกมโบนัสแตกนะ แล้วเราแตกอย่างเยอะอ่ะทุกคน เป็นไง เป็นไง มา แตกไปแล้ว5,000นะ อ่ะ เรามากดเล่นกันต่อ เผื่อจะเข้าโบนัสอีกสักรอบหนึ่งนะ แล้วแม่งโบนัสแม่งเข้าทีเข้าที3ลูกแบบนี้เลยเหรอวะ เข้าโคตรเยอะ อุ้ยนี่ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกแล้ว150เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด ได้มา550นะ550นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เหมือนเรามีทุน50 บาทอะทุกคน เอ้าโบนัสมาอีกว่ะ เมื่อกี้มา3ทำไมรอบนี้มา1อะ แสดงว่าเมื่อกี้แม่งจังหวะดีจริงๆอะจังหวะแบบฟุกจริงๆอะถึงมา3ลูกติดขนาดนั้นอะเพราะปกติมันน่าจะมาทีละลูกทีละ2ลูก หรือว่าจะมีโอกาสมาทีละ3ลูกแบบที่เราโดนเมื่อกี้ก็ได้นะ เออเป็นอีกเกมนึงเลยนะ เป็นเกมแบบรูปแบบใหม่ๆที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะ อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเล่นอีกไม่พลาดแน่นอน ทุกคนเราได้โบนัสมาแล้วนะ เราได้โบนัสไข่อะมาแล้วลูกหนึ่งเดี๋ยวเราต้องนาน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 พูดไม่ทันขาดคำไปอีกลูกแล้วนะ ขาดอีกแค่ลูกเดียวเอง เราก็จะได้เข้าโบนัสนะ ขาดอีกลูกเดียวเอง มันจะได้ปะวะ ไม่ต้องใจสู้จริงๆนะ ถึงจะกดซื้อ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 ไปจนกว่าจะเข้าอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะกำหนดทุนไว้นะ ว่าเราจะเล่นไม่ให้มันน้อยไปกว่า 6,000 นะทุกคน โบนัสเข้าไม่เข้าช่างแม่งมันเดี๋ยวน้อยกว่า 6,000 เดี๋ยวจะเลิกแล้วนะ ได้แล้วเราก็จะเลิกนะ ใครได้ไม่เลิกก็ช่างมัน เนี่ยเอา บอกจะ 6,000 ทุกคนกดไปกดมาแม่ง 5,000 5,900 แล้วนะ แต่แบบจริงๆจะใจสู้ก็ได้นะดูดิ อีกลูกเดียวเองอะ่ะ มีโอกาสจะได้ 5,000 แบบรอบที่แล้วก็ได้นะ ถ้าใจสู้จริงๆนะ แต่ถ้าใครเพียงพอพอเพียงก็อ่ะจะเลิกก็แล้วแต่ เดี๋ยวเรากดไปก่อนทุกคน กดไป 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 กดไปยังไงก็ไม่เข้าอ่ะ ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายเข้ายากจังวะ มาได้มา โอ้โหบอกว่า 6,000 นะทุกคนตอนนี้เราเหลือ 5,700 แล้วนะ บอกว่า 6,000 จะเลิกนะ เนี่ยคนติดลมบนแม่งมักเป็นอย่างเงี้ยแหละบอกจะเลิกก็ไม่เลิกสักทีหนึ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเลิกจริงทุกคนไม่ไปไกลกว่านี้แน่นอนได้มา 5,000 แล้วคือแบบเพียงพอละวันนี้คือเพียงพอแล้วนะกำไร 5,000 เน้นๆเนาะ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  ใครที่ จะบอกว่าอะไรวะใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะแล้วก็จะสรรหาเกมใหม่ๆค่ายใหม่ๆบางทีเบื่อๆก็หาเกมใหม่ๆมาเล่นกันให้ทุกคนได้ดูกันนะ และที่สำคัญวันนี้ได้กำไรแล้วอย่าลืมไปกดถูกใจเพจแล้วก็กดเข้ากลุ่มกันด้วยนะเผื่อจะใจดีได้กำไรขนาดนี้เผื่อจะไปแจกในกลุ่มนะทุกคนโอเคลาไปก่อนกับเกมไข่เต็นฟอร์นะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย